อ่าเด็กชายฮอนดา มาแล้วครับ รอบชิงชนะเลิศครับของ KZ Garden ครั้งที่หก ไฟว์ วี เอส ไฟว์ ทีมห้าพาเพลิน โอ้โหต่อลิง โอ้โหต่อยหนักแต่ไม่ได้ต่อลิงเตะกลางครับ โอ้โหเล่นกันเร็วมากผ่านไปเก้าวิเอ้ยสิบกว่าวิเอง แล้วโอ้โห จังหวะ จะเป็นอย่างที่เจ๊ได้คุยไว้หรือเปล่า จะเป็นอย่างที่เจ๊คุยไว้หรือเปล่าจะราคาคุยหรือเปล่า มาลองลองดู อย่าอย่าพลาดนะขอทีเดียว เจ็บเจ็บนิดโอ้โห ชิกโอ้ย ยิกยิกยิก รอบยกที่สองครับ เด็กชายฮอนดาบอกอย่าพลาดนะเต้ ตบนมแตกเลยนะครับ มาแล้วโอ้โหไม่ติด ไม่รู้ ไม่รู้ ถามว่าอะไรไม่รู้ เอาตั้งสมาธิใหม่ ตั้งใจเล่นกันหน่อย โอ้โหเร็วจริงๆโอ้ เออว่ะ นี่สมรัก